น้องแอมนะครับแล้วก็น้องอิงนะครับ
ครูอ
2 อ
อบด้วยนะ
เฮ้ย
วันนี้อะไร
เอ
<laughs> แอมอิงอบเอ
แอโอเอ
โอเค
โอ้โหนี่ต้องบอกว่า เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างออ่างนะครับ
ที่จริงต้องอาร์มนะอาร์มไปแล้ว
อาร์มต้องอาร์มด้วยนะเท่าไหร่แล้วเนี่ย4 5ดิ5ต้อง5
กรรมการไม่มีสมาธิ
มาหา
โอ้เดินเลยอะ
นะ ลูกนี้บอกในใจว่าไปบอกคนอื่นเหรอว่าฉันตีเข่าเธออ่ะไม่ใช่ตีขา เมื่อวานโดนเป็นแพ้รับปากไปนะเจเจ จะเอาคืนให้น้องครับ
เล็งคอร์ดครับไม่ได้เล็งคน
เล็งหัวนะครับ7 นะครับ
โอ้ยปวดเขา
จริงๆเล็งหัวพี่เจไว้ การจะตบให้คนรับไม่ได้ต้องเล็งที่ตรงไหนครับ
ต้องเล็งที่ซอกครับซอกโฟครับ
ซอกอกใช่ไหมครับ นี่ครับ เจเจ โอ้โหลูกนี้หยอดถือว่าหยอดดีนะครับ แต่จังหวะน้องอิงยังเนี่ยเมื่อกี้เกือบได้ก็ขอร้องอีกสักทีครับ
เออ แต้มบุญหมดแล้วไง
แต้มบุญหมด
พรุ่งนี้ต้องไปวัดละ
เป็น5-7นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญนะครับวินวิสาขบูชาปาบ
ตายแอม
พรุ่งนี้ไปทำบุญวัดไหนครับ
แบ็คไวๆหน่อยเขาจะได้ไม่ดัก
โอ้โห overhead แล้วน้องแอมลูกนี้
ถูกแล้วนั่นแหละแต่ดักให้มั่นใจ
เนี่ยครับครูบอกว่าดักได้ดีแล้วครับแต่ลูกมัน side ไป หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับหยอด หยอดอีกเปล่าไม่หยอดครับ โอ้โหพี่อิงบอกว่าเดี๋ยวพี่เองลูกเมื่อกี้
รุ่นเดียวกัน บอกไปแล้ว
โอเค
เวลาเราแจ้งอะไรจะได้รู้ ทั่วกัน
แบ็คแฮนด์เฉือนนะเมื่อกี้เป็น8นะครับ นี่บอกว่า อะไรครับบอกว่าอะไรครับ โอ้โห มัวแต่จับเสื้อนะครับโชว์รูป
เออ
โอ้โหเนี่ยครับจับเสื้อโชว์รูปอีกแล้ว บอกว่าขออย่างนี้ได้ไหม ขออย่างนี้เหรอ โอ้โห ลูกนี้
เล็งกรรมการครับ
นี่ครับต้องโชว์เลยครับว่าลายมือของผมเองนะครับเลข6
ไม่ได้พูด
โอ้โห
ไม่ได้พูด
ครับ
พูดอะไรไม่ได้โดน ต้องพูดอะไรต้องคิดให้ดีก่อน
จริงนะไม่ได้พูดอะไรไม่ได้เขากล้องอยู่ เดี๋ยวเป็นหลักฐาน พูดได้พูดได้
ไม่เวลาตัดนี่คือแบบมันใส่ซาว
อ๋อใส่ซาว
เออ
ตึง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  นี่ครับโอ้โห เป็นท่าสวิงนะครับ สวิงช้อนปลาครับเมื่อกี้ น้องแอม เจ
ยกไม้ยกไม้
โอ้โหตะอบลูกนี้กระโดดแล้วโอ้โห
เอ อ
กระโดดใช่ไหม
เล็งคอร์ดครับไม่ได้เล็งคน
กระโดดใช่ไหม
ฮะ
58ด้านนี้ครับ
85 58
จะกระโดดทำไมครับเมื่อกี้ก็คิดในใจหน่อยแหละครับ เนี่ย ทำไมล่ะจะกระโดดนี่ครับบอกว่าหัวไหล่นี่เวท